สวัสดีค่ะทุกคน ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาเจอกันเหมือนเดิมนะ กับ Moon Star Tarot 911 นะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม 2567 นะคะ สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันที่ 18 สิงหาคมของทุกปีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ มีความสุขกาย มีความสุขใจ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างที่คิดอย่างที่หวังนะคะ แต่ขอให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสมควร ถูกที่ถูกเวลาถูกกาลเทศะเนาะ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน และไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอนะคะ เราก็จะมาอวยพรวันเกิดให้แบบนี้ในทุกๆวัน แต่ว่าคลิปของเรานะคะ ส่วนใหญ่เป็นแบบ timeless นะคะ คุณจะเข้ามาดูวันไหนตอนไหนช่วงไหนปีไหนก็ได้นะคะ ไม่ได้จำกัดเวลานะ วันนี้ก็มาอ่านแบบ Random เหมือนเดิมค่ะ การอ่านแบบ Random เป็นการอ่านแบบสุ่ม เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ แล้วเราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครโดยเฉพาะนะคะ ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดเนาะ แต่จะมาเปิดดูธาตุราศีนะคะว่าคุณเกิดธาตุราศีอะไรบ้าง ลักษณะนิสัยตัวตนเป็นยังไงบ้างนะคะ หัวข้อของคลิปในวันนี้ก็คือ ห่างหายกันไปแล้วคุณกับเขาจะได้กลับมาเจอกันอีกไหมนะ ต้องมีคู่กรณีนะคะ ต้องมีคนที่อยู่ในใจนะ มาดูกันก่อน ว่าคุณเกิดธาตุราศีอะไรนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้าไปฟังเรื่องราวกันเนาะ มันอาจจะมีตรงบ้างบางช่วงบางตอนนะคะ อาจจะไม่ตรงทั้งหมด 100% นะ หรือกับบางคนบางพลังงานที่เข้ามาดู เรื่องราวอาจจะไม่ตรงกับเรื่องของคุณเลยนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นพลังงานรวมเนาะ ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่ถูกใจ มันไม่ตรงกับเรื่องของคุณก็ปล่อยผ่านนะคะ ฟังเป็น story หนึ่งหรือฟังเป็นแนวทางก็พอเนาะ ขอดูค่ะ คุณเกิดธาตุราศีอะไรลักษณะนิสัยตัวตนเป็นยังไงเนาะ คุณอาจจะเกิดวันอังคารนะคะ Tower High Priestess Four of Cups ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ คนเกิดวันจันทร์ คุณเป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาค่ะ High Priestess เนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างจะมี Comfort Zone ค่อนข้างจะ introvert เข้าถึงยาก คนอื่นนะเข้าถึงยาก คนอื่นจะไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณหรอก เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเปิดเผย เป็นคนที่มีความรู้นะคะ เป็นคนที่เก่งนะ แต่ไม่ชอบโอ้อวด ไม่ชอบโชว์พาว แต่คนที่ได้พูดได้คุยกับคุณน่ะเขาจะสัมผัสได้เองว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่มีความรู้นะ แล้วก็เลยทำให้พวกเขาเหล่านั้นน่ะ อยากรู้จักคุณมากขึ้นอยากค้นหา ตัวคุณมากขึ้น ว่าคุณจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แอบความ เขาเรียกว่าอะไรอะ แอบความเก่งของตัวเองไว้อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายๆด้วย ไม่จะบอกว่า ไม่ชอบเปิดใจกับอะไรยากอะ บางคนอาจจะอยู่กับสิ่งเดิมๆ เคยชินกับสิ่งเดิมๆที่เคยเป็นอยู่ที่เคยมีอยู่ก็จะอยู่แค่นั้นก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยแสวงหาเท่าไหร่นะ แล้ว น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ขี้โมโหไหมแต่โกรธง่ายหายเร็วนะคะปรี๊ดแล้วอ่ะคือถ้าโมโหปรี๊ดแล้วอะไรเงี้ย เอาพอปรี๊ดเสร็จแล้วก็ ฉุดอารมณ์ตัวเองลงได้แล้วก็คือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนโกรธได้หายเร็วแหละเราว่านะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์ด้วยเซนส์แรงนะคะ ฝันแม่นลางสังหรณ์แม่นบางคนอาจจะดูดวงเป็นด้วยนะคะอ่านไพ่เป็นนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของคุณเนาะ ทีนี้ เราไปดูเขาคนนั้นนะ เขาคนนั้นเกิดธาตุราศีอะไรลักษณะนิสัยตัวตนเป็นยังไงนะคะ เขากับคุณพลังงานสลับกันได้นะ โอ้ The Empress มาเลยค่ะ คุณแม่มาเลย The Empress คนเกิดวันศุกร์ Five of Wands คนเกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภมังกรกัน เขาคนนั้นนะคะ เป็นคนที่ เรียกว่ามีความเป็นแม่สูงถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาก็จะมีความเป็น feminine ความอ่อนโยน เป็นผู้ชายอ่อนโยนประมาณนั้นนะคะแล้วก็ ดูแล take care คนอื่นนะคะใส่ใจดูแล เรียกว่าอะไรนะแคร์ความรู้สึกของคนอื่นของคนรอบข้างแล้วก็เป็นที่พึ่งพิงพึ่งพาให้กับคนรอบข้างได้นะคะมี power มีบารมีบางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการมีลูกน้องบริวารที่ต้องคอย ควบคุมดูแลปกป้องดูแลนะคะแต่ คุณจะเป็นที่คนที่ค่อนข้างอ่อนโยนอ่ะ มีแต่คนเข้าหาคุณเพราะเป็นคนที่ เรียกว่าให้คำแนะนำแล้วก็เวลาที่ใครเขามีเรื่องเดือดร้อนอะไรหันหน้ามาพึ่งเนี่ยคุณก็จะให้ความช่วยเหลือเขานะคะ มีเพียบพร้อมหมดทุกอย่างเลยนะคะ เราก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบเนาะ ถ้าใครมาเอาเปรียบหรือใครมา ทำเก่งใส่หรือมาท้าทายอะไรเงี้ย คุณก็มีวิธีสู้กลับนะ ด้วยวิธีอ่อนโยนของคุณเนี่ยแหละ คุณก็ไม่ได้ไปฟาดฟันอะไรกับเขาหรอก แต่ว่าคุณมีวิธี สู้กลับนะ แล้วก็เป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะคะ เก็บเงินเก่งบางคน จริงๆแล้วไม่ใช่ความขี้เหนียวนะ เราว่านะคะ Four of Coins เนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ขี้เหนียว แต่ว่าเป็นคนที่ใช้เงินเป็น จัดการเรื่องเงินเป็นนะคะ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อันไหนที่ เวลาคนที่เขามาขอความช่วยเหลือ คุณจะรู้ว่าอันไหนช่วยได้ อันไหนช่วยไม่ได้ประมาณแบบนี้ แต่อาจจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงพอสมควรนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของเขาเนาะ ทีนี้ไปดูเรื่องราว ห่างหายกันไปแล้วจะกลับมาพบกันไหม จะได้เจอกันหรือเปล่า ขอดูก่อน10ใบแรก สถานการณ์เป็นประมาณไหนนะคะ Two of Wands, Six of Coins, Nine of Coins, Tower, Judgment, Page of Cups, Two of Swords, The Moon, The Fool มันมีความที่ ไม่ชัดเจนนะคะ มีความไม่ชัดเจน ตัดสินใจไม่ได้ ตัดสินใจไม่ถูกในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันอาจจะเกิดขึ้นแบบ ไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้นะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยากขอความชัดเจน อยากได้ความชัดเจน อยากขอโอกาส มองหาโอกาสดีๆ มองหา อนาคตดีๆ ให้กับทั้งตัวคุณและตัวเขา จริงๆแล้วคือมีความรักความปรารถนาดีให้กันทั้งสองคน แต่ว่า มีคนใดคนหนึ่งที่ ยังอยากเป็นอิสระอยู่ ยังรักอิสระอยู่ ยังไม่พร้อมที่ จะมีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน ยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ที่มัน ผูกมัดกันอะไรแบบนั้นน่ะ เราก็เลยเกิดทำให้มีความเครียด มีความกังวล ไม่รู้ว่า สถานะคืออะไรประมาณแบบนี้นะคะ นั่นแหละแล้วก็เลยอยู่ๆก็อาจจะหายเงียบไปแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วคุณกับเขาจะได้กลับมาเจอกันไหม ก็ยังคิดถึงนะคะ ยังมีความคิดถึงให้กันนะ เนี่ยมีคนอยู่คนนึงอะคิดถึงนะคะ คิดถึงคิดถึง ยังรออยู่นะ Queen of Coin Nine of Wands Page of Cups Seven of Wands Nine of Cups Ace of Coin High Priestess Page of Wands Page of Coin เนี่ยตัวคุณออกมา2ใบละ จะเป็นตัวคุณหรือเปล่า ที่อาจจะยังไม่พร้อม เพราะคุณอะเปิดใจให้ใครยาก คุณเปิดใจให้ใครยาก ตัวเขาเองอาจจะเป็นฝ่ายที่รอคุณก็ได้ เนาะ แล้วก็ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ มี อายุน้อยกว่ากันอะ ใครคนใดคนหนึ่งถ้าไม่ได้อายุน้อยกว่านะคะ ก็อาจจะมี ความเป็นเด็กอะมี energy ของความเป็นเด็กอะนะคะ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ แล้วก็ให้ความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วถ้าถามว่ามีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้เจอกันอีกไหม10ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยยังเลย เพราะตัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่ยังไม่เปิดใจอะ ที่ไม่ได้เปิดใจ 100% อะ ยังมีความลังเลใจในตัวเองอยู่อะ อยากให้เป็นการเริ่มต้น เรียกว่าอะไรอะเหมือนค่อยๆเรียนรู้กันไป ไม่อยากให้ใจร้อน เหมือนกับยังเรียนรู้กันไม่พอ มันมีอะไรที่แตกต่างกัน มันมีอะไรที่ต้องพยายามปรับตัวเข้าหากัน เพราะคนใดคนหนึ่งอะนะคะ อาจจะแบบว่าเคยชินกับการอยู่คนเดียว เคยชินกับการใช้ชีวิตอยู่คนเดียว เคยชินกับการที่ไม่มีแฟน เคยชินกับการที่ไม่มีคู่ แล้วมันก็เลยทำให้ยากในการปรับตัวที่จะต้องมีใครอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต ประมาณนั้น เพราะว่าน่าจะเป็นคนที่ เปิดใจให้ใครยาก แต่ถ้าเปิดใจให้ใครแล้วก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงไปเลย เพราะว่า ไม่ได้เป็นคนที่ ตามหาความรัก แล้วก็เป็นคนที่อยู่ด้วยตัวเองได้อะ support ตัวเองได้มีความสุขกับการที่ได้อยู่กับตัวเอง รักตัวเองเป็น แต่ถ้าเปิดใจให้ใครแล้ว คือค่อนข้างจะยึดติด อยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่อยากเปลี่ยนใจ ไปคบกับใครคนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ย มาดู แล้วจะได้กลับมาพบกันอีกไหม หายกันไปหายกันไปแล้วเนี่ย ก็แอบส่องแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเนี่ยนะคะ ก็ยังมีแอบส่องแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ โอ้ยก็ยังมีใจให้กันอยู่ เราคิดว่ามีโอกาสได้กลับมาเจอกัน ได้กลับมาค่ะ ได้กลับมาคุยกัน ได้กลับมาเจอกัน ได้กลับมาเรียนรู้กันให้มากขึ้นนะคะ มันมีไพ่ของการ action ขึ้นมาเนี่ย มีการหาทางออกร่วมกันนะคะว่ามันจะยังไงนะคะ มันจะต้องปรับตัวเข้าหากันยังไง เขาคงต้อง ถ้าเขาเป็นฝ่ายรอคุณ เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่เปิดใจให้ใครยากอะไรเงี้ย เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รอคุณให้คุณพร้อมก่อน อุ้ยขอปิดอันนี้ก่อนนะ เพราะว่าตัวเขาเองอะตอนนี้ ก็ เขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เขาก็คิดถึงคุณ ถึงจะเงียบกันไป แต่ การเงียบครั้งนี้มันไม่ได้เป็นการที่เรียกว่าจบความสัมพันธ์นะ ก็ เขาก็ยังแอบติดตาม ชีวิตของคุณอยู่ติดตามชีวิตของคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่องสื่อโซเชียลของคุณอยู่นะแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า ยังอยากให้คุณเป็นคนในชีวิตของเขา อยากเป็นคนรักของคุณอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสได้กลับมาคุยกัน มีโอกาสที่จะได้มาหาทางออกร่วมกัน เราคิดว่าเขาจะติดต่อกลับมาเร็วๆนี้นะคะ มาให้ความชัดเจนนะ หรือเขาอาจจะมาขอความชัดเจนจากคุณก็ได้ เพราะอาจจะเป็นตัวคุณที่คุณลังเลในความรู้สึกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย Four of Swords เห็นไหมมันเป็นความเงียบนะคะ เป็นการพักความสัมพันธ์เพื่อรักษาความสัมพันธ์แล้วก็จะได้กลับมามีช่วงเวลาดีๆร่วมกันอีกนะคะ Three of Cup Emperor Three of Coin นะคะ Ten of Cup เนี่ยได้กลับมาได้พูดคุยกันนะคะ มาปรึกษาหารืออาจจะคุยกันถึงเรื่อง ในอนาคตไหมนะคะ อยากมีครอบครัวนะ อยากแต่งงานนะนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาให้ความชัดเจนว่า อยากคบ แบบจริงจังนะ อย่างนี้ค่ะThree of Swords Seven of Cups The Star แต่เอ๊ะทำไมมันถึง มีเรื่องน้อยเนื้อต่ำใจ มีเรื่องทำให้เสียใจนั่นนี่นู่นนะคะ โอ้ยมันขึ้นมาทั้ง Three of Cups Three of Coins Seven of Cups Three of Swords ขึ้นมา เป็นไปได้ไหมว่ามีเรื่องที่ระหองระแหงกันนะคะ ในเรื่องของ มือที่สามที่เข้ามา มือที่สามที่เข้ามาเนี่ย มันเป็นไปได้นะว่าอาจจะ มาในรูปแบบของชู้สาวไหม หรืออาจจะเป็นในรูปแบบของ คนที่ไม่หวังดี มาเขาเรียกว่าอะไรมายุแยงอะไรอย่างเงี้ยทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ใดๆแล้วนะ เนี่ยความรู้สึกของเขาอะเขารู้สึก ยังอยากที่จะเดินไปด้วยกัน ยังอยากที่จะมีครอบครัว อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่ามันมี third party เข้ามาเนี่ยแหละนะ เรามองดูแล้วว่าอาจจะเป็น third party ที่เข้ามายุแยง มาทำลายความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบ เรียกว่าอะไรอะหูเบาไหม <laughs> แบบนี้ก็ได้ หูเบาแล้วเชื่อเขาอะไรเงี้ย แล้วก็เลยทำให้ คุณกับเขาเนี่ยเข้าใจผิดกันแบบนั้นนะคะ The Emperor อาจจะเป็นตัวเขานะ เพราะตัวThe Emperor อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ เพราะตัวเขาขึ้นมาเป็น The Empress เนาะ ก็มีอีโก้ เดี๋ยวก่อนนะ อันเนี้ย King of Swords ขึ้นมาก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอีโก้นะคะ ไม่ค่อยยอมใครนะคะ แล้วก็ฟอร์มจัดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะประมาณ พอมีเรื่องไม่เข้าใจกัน ตัวคุณก็เป็นคนที่ขี้สงสัย ขี้ระแวง ขี้สงสัยอยู่เหมือนกันนะคะ High Priestess เนี่ย ขี้ระแวง ขี้สงสัย แต่ไม่คิดหาคำตอบอะ ระแวงสงสัยคิดไปเอง ด้วย แล้วก็ยิ่งมีมือปาร์ตี้ มี third party มีมือที่สามเข้ามา มันก็ยิ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันไปแบบนั้น อาจจะไปได้ยินได้รับฟังอะไรมา แล้วคือไม่คิดจะถาม แบบนั้นก็ได้ แล้วมันก็ เหมือนยังไม่ได้คำตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตัวเขาเองเขาก็อาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีอีโก้เนาะ แล้วพอมีเรื่องไม่เข้าใจกันก็ต่างคนต่างไม่คิดจะหาคำตอบอะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนเงียบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ เราคิดว่าเขาอาจจะไม่ปล่อยให้มันเงียบไปแบบนี้นะ จะไม่ปล่อยให้มันหายไปนานกว่านี้นะ เพราะตัวเขาเองเราก็คิดว่าเขาก็เป็นกังวล เขาก็เป็นวิตก ในเรื่องของคุณกับเขาที่ อยู่ๆก็ หายไป ห่างหายกันไป โดยที่ไม่มีคำตอบ ไม่รู้ว่าเกิดเพราะสาเหตุอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่อย่างที่บอกเลยเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมานะ หรืออีกอย่างนะ ด้วยความที่เขาอะเป็นคนที่มีคนเข้าหาอยู่ตลอดอะ เนี่ยแหละ มือที่สามอาจจะเข้ามาในรูปแบบแบบนี้ แล้วก็ทำให้คุณกับเขาเนี่ยเข้าใจผิดกัน ประมาณนั้น Seven of Swords ขึ้นมา The Chariot Ten of Swords Six of Wands King of Cups Death Ace of Wands The Hierophant Seven of Coins โอเค มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันนะ แล้วเรื่องราวที่มันเป็นปัญหาเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้คุยกัน อาจจะไม่ได้เคลียร์กัน เราคิดว่ามัน เขาเก็บอะไรไว้แบบเป็นความลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรไม่พูดไม่บอกหรือ โกหกนั่นนี่นู่นน่ะ ปัญหาทุกอย่างมันจะจบลงนะ ปัญหาทุกอย่างมันจะ คลี่คลายไปนะคะ มันจะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะคะ แล้วเราคิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ เพราะว่าเขาจะไม่ปล่อย เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณน่ะ เขาจะไม่ยอมให้ปัญหามันค้างคาอยู่แบบนี้ คือจะต้องปัญหาคือมันจะต้องจบ แล้วเขาก็จะมาให้ความชัดเจน ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ถ้ามันเกิดกรณีที่มีมือที่สามเข้ามาในฝ่ายเขาอะ เขาจะเคลียร์ปัญหานั้นนะคะ เขาจะทำให้ปัญหาตรงนั้นน่ะ เขาจะยุติปัญหาตรงนั้นด้วยตัวของเขาเอง แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ ทำอะไรให้มันถูกต้อง ตามครรลองคลองธรรม เพราะเขามีความมุ่งมั่น เขาจะไปต่อกับคุณ ก็อาจจะมีปัญหาของเรื่องมือที่สามเข้ามาเนาะ อย่างที่บอกเนาะ เพราะอะไรเพราะเขารักคุณนะคะ King of Cups นะ เขาจะเดินทางมาหาแหละ ถ้าอยู่ไกลกันนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ต้องเดินทางบ่อยด้วยก็ได้ King of Coin Ten of Wands The Sun เจอเรื่องมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทำงานเยอะทำงานแยะหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะมากๆนะคะ แต่ทำเพื่ออะไรทำเพื่อ ชีวิตที่มันดีขึ้น อยากทำให้ ชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้น มีเป้าหมายในชีวิตนะคะเขาจะพยายาม ต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนนะคะ เขาผิดหวังนะผิดหวัง ถ้าเขาเป็นฝ่ายที่ เอามือที่สามเข้ามาเขาก็ผิดหวังนะ เขาก็เสียใจนะต้องยอมเดินหันหลังให้กับความรักไปพักหนึ่ง เพราะเขาอาจจะต้องไปเคลียร์ปัญหา ที่เขาเป็นคนทำให้มันจบลงก่อน เขาก็ผิดหวังในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาก็เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะแต่เขาก็ยังมีความหวังว่าเขาจะได้กลับมาหาคุณนะ มันเป็นปัญหาที่เขาจะต้องหาทางแก้นะคะถ้าเป็นฝ่ายเขานะ แต่ถ้าเป็นฝ่ายคุณที่อาจจะมีคนเข้าหาแต่ละว่าน่าจะเป็นฝ่ายเขามากกว่า ถ้าเป็นฝ่ายคุณที่ มีมือที่สามเข้ามา เขาก็ ยังไม่ยอมถอยนะถึงจะหันหลังไป ถึงจะหันหลังให้ความรักไปเพราะว่ามันผิดหวังกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเขามีความหวังดีแล้วเขารักและเขา แคร์คุณมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ ก็ไม่เป็นไรเขาก็ยังให้โอกาสแล้วก็ยังอยากที่จะกลับมา คุยกันมาหาทางออกร่วมกันแต่ก็คงจะต้องรอให้คุณเคลียร์เรื่องของคุณให้เรียบร้อยประมาณนั้น แต่พลังงานสลับกันได้นะคะอย่างที่บอกนะ ขอดู5ใบสุดท้าย Queen of Wands Justice King กับ Queen ขึ้นมา เนี่ยแหละเขารอความชัดเจนจากคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นฝ่าย มีมือที่3เข้ามาหรือคุณเป็นฝ่ายที่ไม่เปิดใจให้เขาอะนะคะเขาก็รอ ได้ความชัดเจนจากคุณนะเรียกร้องความยุติธรรมขอความยุติธรรมแล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝ่ายที่ เอามือที่3เข้ามาเขาก็ขอความยุติธรรมจากคุณนะคะว่าถ้าเกิดว่า เขาไปเคลียร์ปัญหาของเขาเรียบร้อยแล้วเขาปรับปรุงตัวแล้ว คุณจะให้โอกาสเขาไหมขอความยุติธรรมให้เขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้อยากทะเลาะ <laughs> เขาไม่ได้อยากทะเลาะนะ เขาขอความเห็นใจประมาณนั้นนะคะ ไม่อยากทะเลาะนะ คุยกันดีๆนะเธอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันนะ อย่าอารมณ์ร้อนว่าคุณเป็นคนที่อารมณ์ร้อน แล้วก็ปรี๊ดอะค่ะถ้าคุณปรี๊ดแล้วคุณจะปรี๊ดเลย แต่ขออย่าปรี๊ดนานนะ ขอคุยกันดีๆ คุยกันแบบประนีประนอมดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขาว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนโยนอบอุ่นเนาะ แต่คุณเป็นคนที่ดูยากเข้าถึงยาก เนี่ย The Lover เมื่อกี้ Two of Cups ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งที่ทำลงไป มันอาจจะให้อภัยกันยาก แต่เขาก็ขอโอกาสประมาณนั้นนะคะ มาดู Oracle เนี่ยการกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เหมือนโลกทั้งโลกนี้มีแค่สองเราประมาณนั้นเลย เนี่ย เป็นความผูกพันนะคะ ใครบางคนที่มาจากอดีตชาตินะคะ จะได้กลับมาเจอคุณ หรือใครบางคนที่เป็นคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย จะได้กลับมาเจอกันอีกเนี่ย someone from your past is returning to your life ชัวร์เลยนะ แต่ว่าการคิดติดลบหรือการยึดติดกับอะไรบางอย่างมากเกินไปอย่างที่เราบอกว่าคุณอ่ะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะยึดติด แล้วก็ไม่ค่อยจะเปิดใจ ก็คงต้องพยายามเนาะ พยายามออกมาจาก comfort zone ของตัวเองเนาะนะคะ อย่ายึดติดกับอะไรมากเกินไป Connection ความรู้สึกผูกพันถึงกันและกันนะคะ มันจะมีเวลาช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะ forgiveness ให้อภัยนี่ไงนะคะ ให้อภัยนะคะ เนี่ยมันจะมีอะไรที่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างที่คุณไม่คาดคิดก็ได้นะคะ มันเป็นโชคของการค้นพบแบบบังเอิญอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่คาดคิดว่าตัวเขาจะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณได้นะคะ แต่เขาทำได้อะไรอย่างนี้นะ เปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลยแบบนั้นก็ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ ข้อความที่ตรงใจเนาะ ขอให้คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีที่เข้ามาในชีวิตมาช่วยส่งเสริม support ชีวิตของคุณให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Moon Star Tarot 911 ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะที่ Moonstar 911 นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ